เมื่อมีกองทัพปริศนาเข้ามาทำลายล้างเมือง ชาวเมือง วิศวกร และทหารต้องร่วมกันยับยั้ง แต่กองทัพที่ว่านั้นไม่ใช่คน แต่ก็ไม่ใช่ผี เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรกันแน่ กับเรื่องนี้ครับผม Spectral ครับ ปี สองพันสิบหก ครับ อยากจะบอกว่าครับตัวหนังตัวนี้ครับเป็น Original Netflix ครับผมความยาว หนึ่งร้อยสิบห้า นาทีครับ ไม่มีพากย์ไทยนะครับ ตัวหนังตัวนี้ครับได้ผู้กำกับครับชื่อว่าคุณนิกเมทชูครับแล้วก็นักแสดงนำอย่างเจมส์แบล็กเดลครับเอมิลี่มอร์ติเมอร์แล้วก็บรูซกิสบูธนั่นเองครับผมอยากจะบอกว่าครับเหตุการณ์ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นนะครับที่เมืองคิรินานะครับประเทศมอลโดวานะครับผมซึ่งนะครับถูกโจมตีครับจากกลุ่มก่อการร้ายลึกลับครับทำลายเมืองแบบเละตุ้มเปะสิ้นซากมากๆเลยครับผมซึ่งเป็นกลุ่มก้อนพลังงานที่ไม่ใช่คนนะครับผมเป็นกลุ่มก้อนพลังงานสีขาวนะครับที่สามารถลอยไปมาไปที่ไหนก็ได้ครับและนอกจากนี้สามารถทะลุผ่านส่วนต่างๆออกมาได้นะครับผมกำพงกำแพงอะไรไม่สามารถยับยั้งเขาได้จริงๆครับผมซึ่งนะครับก็แอบดูคล้ายๆผีเหมือนกันนะครับผมซึ่งนะครับการที่จะเห็นอะไรพวกนี้ต้องใช้กล้องพิเศษในการส่องดูนะครับซึ่งนะครับ เมืองเล็กขนาดนี้ก็ต้องได้รับการช่วยเหลือครับจึงมีการติดต่อไปยังหน่วยกองทัพนะครับของทางสหรัฐอเมริกาครับได้เข้ามาช่วยเหลือครับเป็นทีมช่วยเหลือติดอาวุธนะครับที่ชื่อว่ายูทาทีมนะครับผมซึ่งก็เป็นหน่วยรบนะครับที่มาจากอเมริกาเข้ามาช่วยเหลือแต่ว่าสู้ไม่ไหวครับผมแบบว่ามันเก่งกาจเหลือเกินยิงทำอะไรไม่ได้เลยครับทางสหรัฐเองก็เลยทำการส่งทีมที่สองมาครับเป็นทีมหน่วยรบแบบพิเศษเลยครับที่ชื่อว่ากลุ่มนะครับ Delta Force นะครับผมซึ่งก็มีดรมาร์กนะครับเป็นผู้ช่วยนะครับที่จะคิดค้นอาวุธพิเศษนะครับที่จะมาทำลายกลุ่มก้อนพลังงานพวกนี้ครับซึ่งนะครับกลุ่มก้อนพลังงานที่ว่านี้นะครับสีขาวๆเนี่ยไม่ใช่ผีครับแต่ว่าเป็นอาวุธชีวภาพครับที่มีหน่วยงานหนึ่งครับในนั้นแหละครับผมคิดค้นเพื่อจะมาเป็นอาวุธปราบคนพวกนี้นะครับผมเอ้ยแก หนังแบบหักมุมมากตอนแรกก็คิดว่าเหมือนผีแต่มันไม่ใช่ครับมันคืออาวุธอีกชนิดหนึ่งที่คิดค้นขึ้นมาถือได้ว่านะครับเป็นหนังที่เรียกว่ามีพล็อตที่ดูแบบน่าสนใจเลยนะครับผมแล้วก็มีการผนวกครับเรื่องราวเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ไซไฟบวกกับความเป็น สิ่งลี้ลับนะครับเป็นไสยศาสตร์เข้าด้วยกันทำให้หนังดูแบบน่าสนใจเลยทีเดียวครับผมแต่ว่านะครับตัวหนังเองครับ ต้องทนดูก่อนนะช่วงแรกๆมันอาจจะเหนื่อยมากเลยช่วงยี่สิบนาทีแรกเนี่ยแต่หลังจากผ่านยี่สิบนาทีแรกไปก็จะเริ่มมันขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับผมแล้วก็ฉาก ซี จี อะไรเนี่ยเขาแบบอลังการต้นทุนสร้างมากเลยนะอาจจะมีบางช่วงที่เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยแกมาดูลอยนิดนึงแต่ว่ารับได้นะครับไม่น่าเกลียดเป็นการดูหนังที่เพลิดเพลินเลยทีเดียวก็สนุกมากๆเลยทีเดียวใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับใน Streaming Original Netflix นั่นเองครับ